มาค่ะพี่น้องคะวันนี้ได้ก้อยหอยนานะคะพี่น้องคะมาจากมาแซ่บนำกันจ้ะพี่น้องจ้าบ่เว้าหลายยายห่างนะคะวันนี้ก็มีแนวจวดคือเก่านะคะพี่น้องค่ะมาจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ะแก่ข้าวเลยก็มาจวดกันเลยนะคะพี่น้องค่ะ ใส่ช้อนตักเอาเลยนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ อืม แซ่บหลาย มาจ้ะ อืม อืม หอม ลำแล้วลูกข้อย อืม สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนลูก กระเทียมนะลูก
กระเทียม
เทียมตักอะไรไม่สวย
คืออะไร
กินไหม
หอยเชอรี่
กินกับป้าไหม กินเลยลูก
ฟันฟันเหลืองไหมอะ ขอขอแม่ยิ้มให้หน่อยยิ้มให้หน่อย ยิ้มให้หน่อย
กินเลยปื้มกินเป็นไหม
มานี่ กินไปอยู่แต่ว่าไม่แบบ มันแตกซ้ำนั่นไง นั่นไงเอาแล้ว
ปุ่นไหวนะจักหน่อยด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ อร่อยไหมคะลูก
แม่ไม่ได้เติมน้ำในกระติกหรอ เติมให้หน่อยได้ไหม
ละ
อืม
ไอติมกินกระเทียมปะ
ใช่ มันฉุนไง
อะไร
อ่ะกินน้ำไปหนูน้ำหนูอยู่นู่น
โผล่หัวมาสิ
ไป นี่
ปากกา
ผักค่ะ
อืมเผ็ด เผ็ดจัง
น้ำมี ไม่กินหมู
อืมจะกินมะเขือเหรอลูก เออไป ไปหาพี่เขาไป เดี๋ยวแม่ออกไปแป๊บหนึ่งค่ะลูก
เรียบเหยียบไม้หักร้อน
เผ็ดจังเลย
ปิดตู้ให้แม่ด้วยนะคะ ตู้กระจกประตูกระจก ปิดปิดประตูให้แม่ด้วยค่ะ มาจ้าพี่น้องจะมาแสบกันต่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ห่อเลยเนาะค่ะ มาจ้ะ อืม อร่อย กินแบบนี้หอมหอมพี่น้องค่ะ หอมใบชะพูเนาะค่ะ นี่ ใส่ลูกโดดเนาะค่ะ ใส่กระเทียม อืม